สบายดีทุกคนขอต้อนทับทุกคนเข้าสู่ซองน้องพุทธสอนชาแนลมื้อนี้น้องน้องพาทุกคนนั้นมาที่ปปหว้วยหงเนาะอันนี้ก็คือเป็นบริเวณดินของอีแมนเนาะที่แม่ตู้พ่นม้อมให้เดี๋ยวมื้อน,นี้เราก็จะมาปลูกต้นไม้กนันเนาะซึ่งเดี้ยวไม้ลองในก้ามาไว้เนาะกับใช้เวลากรนะบดเนาะทุกคนประมาณเดือนสองเดือนโอ้หลุกหลายกว่าัน,นะแต่ใหญ่แล้วแหละและบางต้นก็เป็นปีแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งเด้ออันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดเนาะตัวนี้ก็ได้ประมาณ1ปีแล้วค่ะก็ได้ซันนี้แล้วก็จะมีหมากนี่อันนี้ก็เป็นหมากนี่หมากนี่บ้านดอกหมากนี่บ้านๆดอกหลายต้นเลยทุกคนอันนี้ก็คือหมากม่วงหมากม่วงตัวนี้แซ่บเลยมันเติดมันๆดีหลายต้นเลยแหละดินยูนี่ก็จะบ่ค่อยงามปานนวห้องร้องมันจะเป็นดินผสมเท่าก็เลยเอาดินที่ว่าเขาซื้อมาเนาะมามานักคือดินที่ซื้อมา แต่บัวู้่ว่ามันเป็นดินแห้งๆแบบซีมาไซเดบอกเพสึกว่าเป็นดินปลูกฝังเนาะค้อนเป็นดินดั่งเลยค่กเปียกๆเนาะอันนี้ก็จะแห้งๆเลย <c oughs> แต่น่อาจะคลายก้อนดินอ,อันนี้น้อยหนึ่งป่ะก่อนเขาจะปลูกเนาะหนึ่งเขาจะขึดขุมแต่ว่าเพื่อความสวยงามเดี๋ยวน้องจะเอาเสื้อฟางมาเน่งเนาะเพื่อให้มันเป็นแล้วเดีอยวกันไปซอกเสื้อฟางกันเสื้อฟางกับซอกบริยูใส่ไก่ดอกกันยี่เงินนะบ้าเนาะอยู่นี่แหละใกล้ๆกันเลย หาก,กระถางเนาะทุกคนเนาะฟางอยากเป็นแปนเงยเงยละ mm hmm. แต่ว่ามุ่งมาถางเขากับบได้ทายเนาะเพราะว่าเมื่อยทุกคนพากันเหติหิปเหหแล้วสิกะเมื่อเป็นหลายเนาะกระถือว่าแปนขึ้นโซ่งนี่กาญงฝนแนงูบอเงี้ยวบอ,รวบอรกระยานเนาะก็เลยว่าถางไปเดี๋้อสักฟางเฉยว้ยสิงโตนะไอ้ตกใจหมือนดอนยืดบน ยางเป็นมูลเนาะไปใสก่กระยางลำก้นต้อยๆอ,อยู่เนาะนี่สิงโตสิงโตทักทายได้ไหมสิงโตทักทายกล้องได้ไหมิไีไฮกล้องนี่ซีไฮกล้องฮัลโหลบรสุทเนาะเตรียมสวบยางเดี่ยวเบิ้งเบิ้งตางกับบนปากอหรอแม่ปัปก,ปกอื้ม ันนี้ก็จะเป็นบมนะมี่นะนั่นปลาแหล็นะคี่ว่าเขาปาดตะกี้เห็นบลอกอันตัวใหญ่ๆอะล่ะลูก็คืออันตัวอันตัวมือนั่นมันแบบเกิดตำแหงต้นกับบริสุทธ์เนาะต้นนี่พันนี่พันกับบล็อกเมี่ยงหน้าบ้านหน้าบ้านเศกุบุกมอญจะเข้าผูผูปกกรายมัวนี่เหอได้สองมอเด้วยขึ้นจะทำนิดนึงเ้าเอาไปเป็นซิปเป็นซาวเด้คือขึ้นจะนี่นี่ไมแต่นี่นี่ได้แม่นอะไรแบบตนี้คือแม่นวะแม่นแต่ว่าบุคคลใจ เอาลงดินสจำกัดแต่ว่ามันคือหาก็ได้แต่สํานี้งแล้วเป็นเองเดี๋ยวเข้ามืออ่ะเดี๋ยวเข่ามือไปอยู่นี้เบิ้งเบิ้งไปบ่มีฟังมันตื่นอ่ะเออมาตื่นว่าีะไรฟังบึ้งซื้อแล้วมั่งเลยไม่เห็นบอวันบังคิดแล้วก็งคิดเรียนแล้วก็ใสเลยเป็นไอเดียที่ดี ยางไปใส่กันยันย่านนยดนึงยันเยียบอัปโซจากมาเลยออบ่อนแหละบอนโอเคบ่อนแหละอน่ เนาะเอาเสื้อขาด <c oughs> หลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะสตกฟางตัวนี้เนาะกับโบนี่ยางเนาะถึงที่ขาดถ้าก็ต่อกันได้ได้ความใจใจค่ะขาดไปกะเก็บสางได้ไหมวาเซนได้โอ้สายยาวเตอทุกคนวา,างซื้นอย่างไรเนานะเอ้ อันนี้เนาะก็คืออันนี้ก็คือเขาเขากะเขากะก่อนจะเนนเสื้อเนาะทุกคนน้องสังเกตได้จากหูเป๊ะ<ห>นะเข้า,ขากรไผ่กูคุดเดียวเข้าก็ไผ่นี่ด้วยเป๊ะนะเป๊ะนะเข้า,า,า,ขาก็ไผ่กูคุดคู่เดียวคุณเนานะนี่การจมกูขึ้นดวงตลอดอันนี้ก็คือให้อัน,นต้นตอนนโอ โอเคเนาะดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาลองขุดเบิร์ก่อนดินเท่าก็ต้องแวกหญ้าก่อนแวกหญ้าให้หมูตื่นบุ๋ม่เนาะแวกหญ้าให้มันแบบกว้างเพื่อจะแบบขุดง่ายแล้วกาไม่ให้หญ้าตรงเอาออกเอาออกใช่ไหมอันนี้มันชิ้นใหญ่มาแล้วก็มาทับถุ่มกันไปได้ไปได้เดี๋ยวเบิงเนื้อเอาตีนอกตีนอกแล้วก่อนไหนมันคือยี่ฟีตัวสั้นเอาขตีนเนาะ นับขึ้นนับลงทีว่าเขาถือขึ้นมาอ่ะเอ,อ,เอ้ยวันแรกงานเสร็จแล้วเอา้าพูดนี่เมื่อนี้ก็จัดเด็เดๆหน่อยนึงนั่นแหละโอเคอืมอืมมันกับโบง่ายเลยเนดะ้อเนาะมันกับหนักๆใน่ยจักหนอ่อยอันนี้กะรู้สึกว่าขุดง่ายกว่าที่คิดเนาะเพราะว่าดินม,มันอ่อนแล้วก็ดำเขาอุ้ยทุกคนมาบุง้ง เจอตัวอีกอ,อ,อ,อย่างนั้นมีนะข่าวนี่นี่นี่เขาอ้นตัวอย่างอันนี้อีกอย่างอ่ะโอ้น่าจะเป็นอันกิ้งกือน้อยที่มันหากกับไข่เพราะว่าสีมันยังแบบใสๆอยู่เนาะเขากระซิบคุดลีกมันเพราะว่าโบอยากแต่ใกล้มันหลายให้มันได้ใหญ่หน่อยนึงอ้าวเจออีกแล้วทุกคน สงสัยอันนี้จะเป็นบริเวณหังมาแลเนี่ยนะันนี้ก็นาดจ,จะพอละตอนนี้เขาก็ได้ประมาณ4เดี๋ยวสันนี้กับพอแล้วเดี๋ยวเขาสิเอาเบี้ยไม้มาลงกันเลยไปไปขนมาอีกจะเป็น คือต้นอะโวคาดโดเนาะช่ปาเฮากาเบีาายไวไลฟ้าไลปีเกือบตายกันไหลยหอบเนาะอ,อันนี้ก็ขุมที่ว่าซับเนาะซับสองเดือนคืออิหูน้อยพอดหูใหญ่ขึ้นแล้วเนาะตอนนี้เนาะพ้อมลงมาขอบักจกเนีอ่อู้หาแหน่อะไรปนี่แหละคิดว่าเด็กซีเซาแ,าแล้วเนาะมิตู้มาและฮิบกอลงครับ วะโอ re, uh, ้ม oh, uh ููหูหันล่ะมนถทงแม่ตู้อันนี้มันบมนุงเป็นถังยางอ้าวได้ปะขนาดลงถังมันสีอลเด็ดเดเดดแบบนี้น้อน้องออกแล้วตูเซฟใสอยูุ่มน่า้จังโอ้ยโอ้เขาบอกเห็นที่เซฟได้พดพี่ฟังเดี เก็บดีพี่อบโคโดนน้ันึงเลเห็บต้นม่วงพี่บกักก็โคโด้โคโด้ทำไมนีนน่นี่นี่เก็บต้นกล้วยพี่โคโดเหมือนต้นใหญ่น่ะคุณยายมาเราต้องในเปลี่ยนแผนคุดคุองเพิ่มเนี่ยกันละบาทใารกันละบาทยังแทะแครเนี <laughs> ่ยเห็ดต้นม่วงใส่ก็ผูกก็ถีอนะเก็นนนนบนี่ให่โค้ดโค้ดพี่ โอเคแล้วไม่ใ hmm. ช mm ่โ hmm. ค mm ้ดเออโอเคมัน hmm. ม mm ีต้นม่วงแล้วเนาะต้องหยับมาต้นม่วงน่ะกระโงต้นละนี่กระโงต้นละกูต้ดหนึ่งละอันนี้ต้นม่วงนี่นี่อันนี้ต้นม่วงยังเจ้าตสวเวยต้นม่วงแก้วพี่บอกพี่บอต้องมีต่บ่อกอันนั้นน่ะเจ๊ยงแหละต้นไม้ไแล้วดีๆแหละมีได้ต้นหนึ่งนะมาปลูกไปเด้อ มันโขกได้แมงไม้กัดมันงันโคมคืนอะไรดิได้พูดยับพม่าปุบวกันโอ้ยน้องได้ใส่ไฟง่ายดีง่ายเพราะสอกบอใส่ไฟเออกูกเขตนี่กว่าไงม่าใกล้อยู่นี่มันบูสูงฮอดที่บอกเข้าแล้วทุกคนงานเข้าแล้วทีไรเราไม่ถงห้องน่ยเราต้องได้ขุดใหม่แล้วแล้วกูแยอัดกัน แั่น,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 นเปนนนนนรียนเนาะมิตู้บอกว่ายับโออีเด้อว่าเอาใช่สายไฟเยังไงจากับไ้ฟ้านีเห็นบอลก็แบบนี้จะหนาได้หลกต่โอ้ยแย้งออกโยมมันไดดินนะเออยันโตๆเลยสงายันเออใ่เน่ะ

ไส่เฮ็ดจังไย์มาพี่ไว้เพียงเพียงเดะมพี่ไว้มาพี่ไว้เฮ็ดจังไะเมย์งันลุกค่อยๆเอามาพี่มางันแทงมาห้าเพื่อเสียหายให้ปีนเยียบกับเรได้อีกบ่กับบ่ตัวยังไะเออเออบ่วงโปะยังกินอยู่นี่เห็นป่ะเนงบ่งโปมันเป็นขาวๆนี่เดะเออเขาเราคิดว่ามันขี้เค็้ยวอ่อนเอออีกละอีกละ ดินเงาวและมีคิดมีขีดกระเดือกอยู่นี่ ละอยู่เคนน้ำมาโหดบนเดรดูคนน้ำได้ป่ะอันเขาเราว่าชิปลูกให้มันไปเดี๋ยวก่อนแล้วก็ค่อยลดโหดเอาเออเอาไปปลูกเบิ่งน้อเข้าใจมีตู้ไปเลาะปลูกตอแบบนี้มีตู้กระปุกให้บักละลายแหละบักม่วงนะเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยหยับไปจี๊ดหน่อยต้นคุมนั่นไหมด้วยหยับไปจี๊ดหน่อยหยับปีมงเม็ดนึงเพื่อต็มเบี้ยบ้างเพื่อตาย นี่ต้นใดนถามก่อนต้นแซมอ่ะอันนี้เป็นกระย่างก่อนตัวนึงตัวนี้มีน้องตัวนี้สองเบียร์เบียร์ใหญ่เอาขนาดไปเอาลงรถเกียมันเดือมีดมาปาดอันนี้ปาดแต่เดี๋ยวมีดแม่วางไว้ใส่ละอ่าไม่ตู้ขี้ลืมแท้มันีดเด้อมีดเด้อมันเสียบนี่นปะอ๋อต้องออกไปปาดยังบุไปไปมีดปาดเด้อจิเอากันได้เนาะเิกสิบบอขัดอันนี้แมนมะม่วงอันนั้น มังม่วงบาดอนม่วงบาดอนเออเออรูปรูปรูลูกเพื่อให้ยเห็ดสูงแต่ให้ยเห็ดสูงปลูกกินปลูกทานเน้อมะไซนีดินมใส่คืนเด็กเขาก็ได้มงมาสวยอันนี้ก็คือต้นเนอะ ต้นสกายอันนี้ก็คือเองน่ะในตู้ในกระปุกสิ่เนาะหลังจากที่ว่าเขาเอาลงดินแล้วเขาก็สิมาตาัดไม้ให้มันแห่มแหลมให้มันรองฟันให้มันแหลมแหลมหรือว่าเก็บเอาแถวๆนี้เนะาะพอมันก็มันจะมีเศษไม้อยู่คือกันนี่แบบนี้ซักลงเพื่อทําไว้หมายไว้เนะ <S <S าะเวลาแบบถังหญ้าบบอรหรือว่ายางไก่ไปไกลมาเนาะยางแบบ หลงเกียบหลงฟันสินะออมไว้เอาเก็บแถวนี้แหละร้วงไ oh like anyway. uh, ห้เนอะอืมเรียบร้อยนะทุกคนเนาะอันนี้คือวันน้ยกันมูแทะในาะไสูงห้สูงเด้อยวหาไม้มาใส่เติย ันบอก่าไปพุ่นหลายอย่าไปคุ้งหัวหงไรปะพุ้งบอกที่ไปบ้านเขาโคตรบอกเออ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 ซื้อตั้บตัวสื้อแต่ว่ามันซื้อกับตัวนี้เออนี่นะซื้อซื้อไปพุ่นน้ำแม่บ้านนี่บรอเออเออย้อนเข่าเข่าย้อนเข้าบ้านเขาหยับขึ้นไหมเออ คุมงานเองเลยเด้ยับขึ้นมาอีกเอออีกเก้าหนึ่งอีกเออเออฮัลโหละเออมันอยู่หลังบ้านเลยตัวมีลูกเปล่าตัวมีดปะหั่วงเอามีดหัว่วงน้อหลังนี้สองห่วงแล้วสองห่วงนะครับอ่ะเออหัวห่วงก็ห่วงก็ขับกว่า เห็นไหมวันนี้เอาบกม่วงขึ้นเนาะแต่ว่า,า,วาตัวนี้มันจะเป็นดินบักค่อมทุกคนแต่ว่าเขาได้เกี่ยมดินดำมาไว้แล้วเนาะก,ก็เสีเอาลงณ์เป็นกินก่อนสมุดข,ข่มขีเอาอะไรโอ้ใบไ,ไม้โอฟ้อู้นี่นก็จะมาจี เบรกออกดูมันมีสองอันหรืออันเดียวอเดียวไปเาสถนีดูว่าเชือกุญยาให้มันออกมันให้มนบีออกก็ดูอุ๊ยว้าต้อหนก้อนใหญ่ด้วยตกใจหมดเลยขานีก่นด วันนี้เข้าก็ซีได้ไปเอาน้ามาหดพอนได้แบบนี้นะพอแล้วพอนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปไพุ่นโดยนี่น้ากับมาแล้วเนาะยูรองมาเลยพี่สาวสินเองไม่สวยจะ่ทำงานเก่งพอแล้วไปไว้พุ่นบ้าน เออท้าทิมเอาไป,อาไปดอกไม้ท้าทิมหมดสวนเลยยังน้อย ไอ้ก็มันเป็นนักเรื่องหนึง่งยายสูงยายสูงเด้ออัลเบโด้เอ้ยกะไลห,หดไปมีจากต้นกระไลห,หดไปเฮลโลต้นเป็นยังไงผู้นหน้าดำแท้ได้เหือหลายก็ไปเปเรียน,นอ,อีกเฮือหลายก็ไปเปเรียนอีกทุกคนื<ๆ>ันนี้ก็ได้ไปหนึ่งสองสาม สี่ห้ามนบบวะห้าเออมื่อี้ได้ไปจะหาต้นเงนทุกคนเดียวไม้เขาทันเหลือแต่ว่าดินเท่ามันพอพอเนาะเพราะว่าเพื่อไว้เวลาแบบนนนเนาะยังม,มีคามอยากปุกหอกปุกเงินซียามาติดกีบกว่าต้นอโวคาโดเอ้ยขอยละดีใจแทนเจ้าดีได้ยู่ดินกวงกวงละ่ะอยู่โถน,นี่มาตั้งมาหนึ่งปีรอดตายมาแล้วส่งเที่ยเอ้อ ทวิ่งเนใบแห้งนืดตีนไงซัมมี่เนี่ยเป็นปีไหมเป็นปีได้เน,นี่ยได้อยู่ดิ่ง,งกวงลวงเราสบายแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้กะเรียบร้อยไปชิมเหยื้อยกระปุกตนน้นไม้ไปชิมเหยื่อแล้วเนาะจัดไป่ห้าหกต้นเมื่อยแห้งขนาดว่ามีมูซอยประเทศอย่างหลายได้เนาะกามืดเพียงเท่านี้ทุกคนสำหรับมืดมือเนาะ ้อนเมองไหมงาแตกเหงาแตกเลยแดดกับบึ้ดโฮมบึ้ดแจ้งอยู่โฮมสมนีิตลอดคือสิดีคือสิบุงไมยไหลกะมารักสาวสุิบอะโวยไม่ละทับชีมมั้นี่ไปเอิ้นมาบบมาละขี้ร้ายนะบุยากให้เบิรงโดนอ่ะทุกคนตอนนี้ต้องขอตัวแตก่รแล้วบ๊ายบายเดอ้อ,อต้นดอกไม้ซอยแดงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้น้องน้ำเลเดอ้อ ตลอใครที่ว่ากดแล้วก็ต้องขอขอบใจเด้อที่ว่าเปกันแลังใจให้น้องตลอดมาตอนนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหนะน้าเอ้นะบ๊ายบายบ๊ายบายาทัพทิมกำลังมาถัามมา่วขวดดอกไม้ซอยทัพทิมเาดอกไม้ซอยเนยผมเป็นไม้ซอยได้ไหมบิ่งนงเครืออ่องเป็นตะดำขนาดเลยไปเหลือน่ะเอาเมือพื้น ชิโต้ชิโต้อ๋ออนี้น้ำหนึ่งน้ำสองเลยสวยเด้ออันนี้เป็นบอลฟันฟ right> ืนเจ้า <wh วันน yes> ี้ในตู้อืมตาตากัฟันโลบมันฟันง่ายเลยยิงยังฟันยากอีก่ใส่เบิังดูป้าจะใส่ไม่แทกบนนี้เป็นคือเสมอกันแท้เออ เอาไปไว้นี่เอาไว้นี่มันเก็บเพี้ยเนาะเอาไว้นี่เอาดินใส่เติมมาเก็บเพี้ยอ่ะเราไปค้าบมันเก็บเขาเฮือนมันก็คามหมดอ๋อไว้ให้นหรอ